หอการค้าไทยครับได้มีการจัดสัมมนาธุรกิจก้าวพอดีสู่การเติบโตที่ยั่งยืนครั้งที่ 2 นะครับภายใต้โครงการก้าวพอดีสัญจรประจำปี 2567 ครับ ที่ห้องประดับเงินนะครับโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ดร.สถาพร มงคลศรีสวัสดิ์กรรมการหอการค้าไทย และนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นผู้แทนกล่าวต้อนรับนางกอบการ วัฒนวรางกูล รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และประธานกรรมการเศรษฐกิจพอเพียง และลดความเหลื่อมล้ำสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดการจัดสัมมนา ธุรกิจก้าวพอดีสู่การเติบโตที่ยั่งยืนเทื่อที่ 2 ครับ ภายใต้โครงการก้าวพอดีสัญจร ประจำปี 2567 โดยมีกรรมการหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่ม YEC หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดครับเข้าร่วมการสัมมนาในเทื่อนี้ กิจกรรมการสัมมนาในมื้อนี้ครับในเทื่อนี้นะครับเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าสู่ธุรกิจก้าวพอดี การรู้จักตนนะครับและก็เป็นการสร้างแบรนด์แบบพอเพียงธุรกิจก้าวดี พอเพียงเติบโตยั่งยืน และก็ยังมีวิทยากรบรรยายพิเศษนะครับโดยดร.ศิริกุลเล่าไก่กุลผู้อำนวยการโครงการพอดีแล้วนะครับ ขออภัยครับผู้อำนวยการโครงการพอแล้วดีนะครับและก็คณะเขาร่วม โดยมีสมาชิกหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด กลุ่ม YEC หอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจำนวน 60 คนครับ